สวัสดีค่ะรัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ คนที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ เข้าสู่ปีมะเส็งแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ปักษ์แรกเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ พี่หมอนะคะจะเปิดไพ่ 12 ใบกับ 12 เรื่องราวนะคะ เราจะมาดูกันว่าเข้าสู่ปีมะเส็งครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ กับ 12 เรื่องราวเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูกันเลยนะ กับ 12 เรื่องราวนะคะ เป็นอย่างไร ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัย คนที่เกิด ปีไม่ใช่ปีค่ะ คนที่เกิด ชาวราศีธนูหรือว่าคนที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ เรื่องแรกวาสนานะคะ เรื่องแรกวาสนาเป็นไพ่ท้าววิรุฬหกนะคะ การวางหลักปักฐานนะคะ การ อะไรที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นี่โดดเด่นมากนะคะ ก็จะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ ได้วางหลักปักฐานนะคะ ในเดือน พฤษภาคมปักแรกนะคะ ก็ขอให้ยึดมั่นถือมั่นจับหลักให้มั่นนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ เรื่องที่2เรื่องเงินนะคะ เมตตามหานิยมนะคะไพ่ขุนแผนกนางพิมพิลาไลยนะคะ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ มีเมตตามหานิยม มีคนสนับสนุนเรื่องการเงินโดยเฉพาะคนใกล้ชิดครอบครัว คนรักนะคะ เงินดีนะคะ แต่ระมัดระวังเรื่องการลงทุนสักหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่3นะคะ หลักฐานบ้านช่องว้าว ไพ่พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ ครอบครัวดีอบอุ่นนะคะดูแล้วชาวราศีธนูนะคะปักษ์แรกเดือนพฤษภาคม คุณจะอยู่กันแบบครอบครัว อยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ ครอบครัวรักกันดีอบอุ่นดีนะคะ มีความสำเร็จนะคะ อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือสมาชิกใหม่ในครอบครัวได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่4นะคะ เรื่องที่4 เทพเสานะคะ เทพเสาเป็นไพ่เตือนเนาะ เกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าเหนื่อยหนักใจนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้อง เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคำพูดนะคะ ซึ่งกันและกันโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะอ่ะทีนี้เรามาต่อกันด้วยเรื่องที่5นะคะ แม่หมอไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นจับใจความให้ดีนะคะ เรื่องที่5นะคะ ว้าว เรื่องที่5ดีมาก ขอตีกระดิ่งนิดนึงนะคะ เรื่องที่5บุตรบริวารนะคะ ใครมีลูกใครมีหลานบุตรดีหลานดีนะคะ เป็นไพ่ของการอยู่ดีกินดีมีความสุขสำเร็จทุกประการนะคะ เป็นไพ่ของการที่จะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากคนรอบข้าง <laughs> จากคนรอบข้างเพื่อนฝูงนะคะ อูไพ่ดีจังมิตรดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าจะทำกิจการงานใดนะคะ เข้าทางมิตรเข้าไว้นะคะ เข้าทางลูกหลานเข้าไว้นะคะ มีเกณฑ์ที่ ลูกหลานจะดูแลคุณอย่างดี ถ้าใครที่มีลูกมีหลานนะคะ ลูกหลานดีนะคะ ลูกหลานหวังสิ่งใดจะสำเร็จนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรื่องที่7นะคะ7หรือเปล่าเอ่ย3 5 6 เรื่องที่6นะคะ เรื่องที่6รจนากับสังทองนะคะ อุปสรรคช่วงนี้ให้ระมัดระวังความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ ให้ระมัดระวังความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ใครอยากทำศัลยกรรมใดในช่วงนี้ละไว้ก่อน เว้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำนะคะ ระมัดระวังทัศนคติที่ไม่ค่อยลงรอยกับคนอื่น หรือความขัดแย้งอันนี้ให้ระวังนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรื่องที่7คู่ครองคนรักนะคะ ขอให้ช่วงนี้จะต้องมีความมั่นคงซึ่งกันและกันนะคะ ใครมีความรักใครมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้หนักแน่นมั่นคงกับความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์อะไรที่จะมีอสังหาริมทรัพย์ร่วมกันนะคะ บ้านที่ดินการซื้อขายที่ดินโดดเด่นมากนะคะ ขอให้มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ถ้าคนโสดรอสักหน่อยนะคะ คุณพร้อมมีคู่แต่คู่อาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะคะ อาจจะรอนานสักหน่อยเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ หรือช่วงนี้คนโสดนะคะ คุณจะมุ่งมั่น เกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตนะคะอาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยสนใจกับความรักเป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะโสดไปก่อนนะจ๊ะอ่ะต่อไปนะคะ เรื่องที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย เรื่องที่8นะคะ <laughs> เรื่องที่8พระแม่อุมานะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังการเสี่ยงนะคะ คุณจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสี่ยงกล้าเสียเพราะฉะนั้นนะคะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับการมุทะลุดุดันของคุณนะคะ เสือขึ้นมาแล้วนะคะ ในไพ่12 ใบนี้นะคะ เสือขึ้นถึง3ตัว เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังความมั่นใจ ระมัดระวังอีโก้นะคะ ที่จะทำให้เป็นอุปสรรคโรคภัยของคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วก็สุขภาพนะคะ สมองท้องขาอันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ต่อไปนะคะไพ่ใบที่9นะคะ ใบที่9ความสุขความสมหวังขอตีกระดิ่งนิดนึงนะ ไพ่ใบที่9เป็นไพ่กามเทพนะคะ ความรักความอบอุ่นของครอบครัวนะคะ เป็นไพ่ของการต้อนรับอะไรใหม่ๆ ต้อนรับสมาชิกใหม่ๆในครอบครัวใครที่รอบุตรหลาน ใครที่รอการมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวก็ยินดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่มีความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ การโยกย้ายได้นะคะ จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นในช่วงนี้ ช่วงนี้มีเมตตามหานิยมนะคะ ครอบครัวดีคนรักดีนะคะ ความสุขของคุณนะคะ คือการอยู่กับครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้ถ้าอยู่ในครอบครัวมีการรวมกลุ่มการพบปะครอบครัวก็จะดีมากในช่วงนี้นะคะ ยินดีด้วยกับคนที่รอสมาชิกใหม่นะคะ แล้วก็นะคะ คนโสดนะคะ คนโสดเลยนะคะ มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามา มีคนแนะนำให้คุณรู้จัก เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาตรวจสอบ ใช้เวลาในการคุยกันนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง เข้าถึงยากหรือเข้าถึงยากนะคะแต่มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาได้นะคะสำหรับคนโสดเนาะ ถึงแม้เป็นไพ่ที่การรอคอยนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้คบได้แต่ต้องใช้เวลานะคะต่อไปเรื่องที่10นะคะเรื่องที่10พระทักษะแพะรับบาปนะคะช่วงนี้อาจจะมีงานที่เป็นงานบุญงานอาสาสมัครหรืองานทำแทนคนอื่นงานช่วยเหลือคนอื่นโดดเด่นมากนะคะการช่วยเหลือคนอื่นก็จะทำให้คุณมีประสบความสำเร็จมีประสบการณ์ที่ดีนะคะเป็นงานอะไรที่บางทีเราก็ไม่อยากทำแต่เราต้องทำก็เป็นไปได้การทำรับผิดชอบหน้าที่แทนคนอื่นก็เป็นไปได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ใช้เซนส์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะคุณจะมีเซนส์แรงในหน้าที่การงานอันไหนอยากทำให้เขาก็สามารถทำได้นะคะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนหัวนะคะคุณอาจจะมีหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องจัดการในช่วงเดือนนี้สำหรับหน้าที่การงานนะคะ ต่อไปนะคะ โชคลาภลาภยศนะคะเป็นไพ่เทพธิดาแมงป่องนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเครียดวิตกกังวลการยึดถือบางสิ่งบางอย่างไว้นะคะเป็นไพ่ของการถือศีลกินเจนะคะช่วงนี้ถ้าหมั่นทำบุญบารมีสร้างบารมีให้ตัวเองคุณจะมีโชคเข้ามาเป็นโชคก้อนใหญ่ที่จะทำให้คุณรู้สึกดีกับโชคนั้นนะคะแต่ต้องสร้างบารมีบุญก่อนนะคะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะการปล่อยวางการถือศีลจะทำให้คุณมีโชคและทำให้คุณมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องเงินนิดนึงนะคะอาจจะมีภาวะของเงินตึงมือได้ในบางจังหวะของปักแรกเดือนพฤษภาคมนี้นะคะและสุดท้ายท้ายสุด12นะคะว้าวเป็นไพ่ของพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะสรุปสุดท้ายของคุณนะคะเป็นไพ่ของการหนุนนำเป็นไพ่ของการได้รับการสนับสนุนของคนในบ้านของบ้านทรัพย์สินแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่นะคะสนับสนุนมากใครรอการเซ็นสัญญาใครรอการตกลงร่วมหุ้นธุรกิจนะคะจะไปในทิศทางที่ดีมีการเลื่อนตำแหน่งมีการเลื่อนขั้นมีการเดินทางได้นะคะอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่นอีกแล้วนะคะการคุยกันด้วยเหตุและผลจะไปในทิศทางที่ดีนะคะและนี่คือ12เรื่องราวของเดือนพฤษภาคมนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าฝากติดตามกันด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะเปิดรับเสมอ <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ